วันนี้มาเปลี่ยน ไฟนะครับ ไฟที่เป็นไฟส่องสว่างใน รถ Nissan นะครับ Navara D40 ปี 2007 นะครับ นี่นะครับ ออกข้างเดียวนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะ อันนี้คือผมถอด ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ถอดไม่ยากนะครับ ถอดไม่ยากนะครับ นี่นะ ก็คือไส้หลอดมันขาดนะครับ ตัวนี้นะครับ แกะออกมาไม่ยากนะครับ ก็คือดัน นะครับ ดันฝั่ง ข้างบนนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวข้างบนนะ คือดันข้างบนมาแล้วก็มานี่นะครับ หลอดตัวนี้มันขาดแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็คือสวิตช์ที่เราเปิดนะครับ ผมจะใช้ นี่นะครับ เป็น LED 12 โวลต์นะครับ แทนนะครับ ว่าจะใช้กันได้ไหม นะครับ นี่ครับ สว่างเหมือนกัน นี่นะผมเอาขั้วบวกกับขั้วลบมาเกี่ยวอย่างนี้เลย นี่นะครับ แล้วเราปิด ตัวนี้ก่อน อันนี้ออกปกตินะครับ ตัวนี้ออกปกติ ตัวนี้ครับ นี่ครับก็ออกเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาประกอบเข้าแล้วจะโอเคไหมครับ นี่นะครับ ก็ ตัดมุมนะครับ ตัดมุมตัดขอบนะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนมุมมาเอาเข้าฝั่งนี้นะครับ มันจะมีช่อง สวิตช์ตรงนี้มันติดสวิตช์นะครับ สวิตช์ที่เปิดปิด นี่นะครับ ตอนแรกเอามาไว้มุมนี้ใช่ไหมครับ มันไม่ได้ ก็เลยต้องย้ายมามุมนี้ อันนี้สำหรับ LED ที่มันยาวนะครับ ผมแบบนี้นะ ส่วนใครที่มีหลอดที่แบบเป็น 12 โวลต์นะครับ ก็ มาใส่แบบนี้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่า ให้มันพอดีช่องนะครับ นี่นะครับ D40 นะ มันก็จะมี ไอ้กลมๆตรงนี้นะครับ นะครับใส่ นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้มันจะเป็น ขาที่เป็น สำหรับ ล็อกเข้าตรงนี้นะครับ ติดเข้าไป นี่ให้อยู่ลักษณะนี้ก่อนนะแล้วก็ติดเข้าไป นี่โอเค เมื่อได้แล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ไฟเดิมนะครับไฟเดิมสี ออก เหลืองๆนะครับส่วนไฟใหม่ก็สีขาวเลย นี่นะครับแบบนี้ ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ นี่นะครับ นี่นะครับ อันเดิม อันใหม่นะครับสีขาวสว่าง ชัดเจนนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ ใส่กันได้ครับสีขาว ส่วนบริเวณที่เป็นด้านหลังนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ครับผมใส่ละ นี่ครับ ก็จะเป็นสว่างสีขาวไปเลยนะครับอันเดิมก็ จะเป็นเหมือนกันกับข้างหน้านะครับอันนี้ก็จะแกะอันนี้ง่ายกว่าเลยเพราะว่ามัน ช่องมันจะกว้างกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เรียบร้อย นะครับ